สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นักเล่าตำนานครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้ฟัง ลองมาฟังกันครับ หากจะเล่าเรื่องเล่าและตำนานของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีนั้นจะมีอยู่มากมายหลายตำนาน ซึ่งเรื่องราวก็ไปในแนวทางสนุกสนาน เพราะท่านเป็นผู้ไม่ซีเรียสยังไงล่ะครับ หากจะกล่าวถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ท่านคืออริยสงฆ์ที่โด่งดังที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากพระสมเด็จที่ท่านสร้างจะครองความนิยมสูงสุดมาทุกยุคทุกสมัยแล้ว เรื่องราวของท่านยังเป็นเรื่องที่เล่าขานต่อๆกันมามากมาย และมักจะเป็นเรื่องสนุก เพราะท่านชอบทำตามความพอใจของตน อารมณ์ดี พูดจาไพเราะ ไม่ยึดถือตามความนิยมของผู้อื่น ไม่ปรารถนาลาภยศใดๆ แม้ท่านจะศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉาน แต่ก็ไม่เข้าสอบเรียนธรรม ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 จะมีการโปรดเกล้าให้ท่านเป็นพระราชาคณะ แต่ท่านก็ไม่ยอมรับ จึงเป็นเพียงแค่มหามาตลอดรัชกาล เรื่องที่เล่ากันและยังหาข้อยุติไม่ได้ก็คือ ใครเป็นบิดามารดาของท่าน มีคณะผู้ค้นหาประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ตีความจากภาพที่ท่านให้เขียนไว้ที่ผนังโบสถ์วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมซึ่งปัจจุบันลบเลือนไปหมดแล้ว และขยายความจากภาพที่1ซึ่งเป็นรูปกำแพงเมืองกำแพงเพชร มีขุนนางขี่ม้าออกจากเมือง คณะสอบประวัติสมเด็จพุทธาจารย์โต ขยายความในรูปที่1นี้จากเรื่องที่เล่ากันมาว่า ในศึกพม่าที่อาแซวุ่นกี้เป็นแม่ทัพมาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือในสมัยกรุงธนบุรีนั้น เจ้าพระยาจักรี เป็นแม่ทัพออกไปรับศึกโดยพาคุณชายฉิม บุตรชายวัย8 ขวบติดตามไปในกองทัพด้วย หลังจากที่ขับไล่กองทัพพม่าออกไปพ้นดินแดนแล้ว ได้ตั้งทัพอยู่ที่เมืองกำแพงเพชร เช้าวันหนึ่ง เจ้าพระยาจักรีในวัยเพียง30 เศษได้ขี่ม้าตระเวนดูกองทัพม้าได้พาท่านเข้าป่าฝ่าพงไปจนถึงบ้านปลายนาหลังหนึ่ง ใต้เมืองกำแพงเพชรเมื่อเวลาเย็น เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมา เจ้าคุณแม่ทัพจึงร้องบอกว่า
แม่หญิงผู้นั้น เราเดินทางมาไกล รู้สึกกระหายน้ำ ขอน้ำให้เรากินสักขันหนึ่งเถิด
หญิงสาวก็ตักน้ำให้ แต่ได้เด็ดเกสรดอกบัวโรยมาด้วย เจ้าคุณแม่ทัพกินน้ำด้วยความลำบาก เพราะต้องเป่าเกสรบัวออกไปก่อน ดื่มน้ำได้หน่อยเดียวก็ต้องคอยเป่าเกสรบัวอีก จนดื่มเสร็จจึงได้ถามนางว่า
เหตุใดท่านจึงเอาเกสรบัวโรยมาในขันน้ำนี้ หรือท่านจะแกล้งทำเล่นกับเราหรือ
หญิงสาวก็บอกว่า
เห็นท่านเหนื่อยมาและกระหายน้ำมาก หากให้ดื่มตามความกระหายก็อาจจะเกิดอันตรายจากการจุกแน่นได้ ข้าจึงเอาเกสรบัวโรยลงไปเพื่อให้ดื่มได้พอประมาณเป็นระยะ มิได้แกล้งทำเล่นกับท่านแต่อย่างใด
เจ้าคุณแม่ทัพฟังนางตอบด้วยความฉลาด แถมยังพูดจาอ่อนหวานไพเราะ จึงลงจากหลังม้ามาสนทนา และรอจนตาผลกับยายลา ผู้เป็นพ่อกับแม่ของหญิงสาวคนนี้ที่ชื่องุดกลับมา เจ้าคุณแม่ทัพก็รวบรัดสู่ขอลูกสาวเสียเลย เสนอสินสอดเป็นเงิน 20 ชั่ง โดยถอดแหวนวางไว้ให้เป็นประกัน จะเอาเงินมาไถ่ทีหลังสองตายายเมื่อรู้ว่าผู้สู่ขอเป็นขุนนาง มาจากบางกอกก็ยกให้ทันที และทำพิธีแต่งงานกันตามประเพณีของชาวกำแพงเพชรในคืนนั้น โดยไม่ต้องมีแขกมาร่วมงาน รุ่งเช้าเจ้าคุณแม่ทัพก็กลับไปบัญชาการค่าย พอตกเย็นก็ห่อเงิน 80 ชั่งมายังบ้านปลายนาไถ่แหวน และกลับไปในตอนเช้า เป็นเช่นนี้ตลอดมา ส่วนบุตรชายวัย8 ขวบของเจ้าคุณแม่ทัพก็เข้าใจว่าบิดาไปตรวจตราบัญชาการทัพประมาณเดือนเศษ จึงมีท้องตรามาจากกรุงธนบุรีเรียกให้กองทัพกลับ ในขณะนั้นสังเกตว่านางงุดได้ตั้งครรภ์แล้ว เมื่อมีเงินมีทอง นางงุดก็ซื้อเรือลำใหญ่เป็นที่อยู่ และขนสินค้าเมืองเหนือล่องมาขายสินค้าถึงบางกอก และขนสินค้าจากบางกอกขึ้นไปขายที่นครสวรรค์จนถึงกำแพงเพชร ครั้นถึงวันพุธเดือน 6 ปีวอก จุลศักราช 1138 หรือพุทธศักราช 2319 นางงุดก็คลอดบุตรเป็นชายบนเรือนใหม่ที่บางขุนพรหม